สวัสดีครับบอยวิถีสารคามนะครับเด้อ วันนี้ผมสิพาไปทั่วตลาดนะครับ ตลาดเช้าสารคามนะครับเด้อ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับนี่ก็หอนาฬิกานะครับ ข้างหลังน่ะก็เป็นโรงเรียนผดุงนารีนะครับ วิสาคามเฮามาจอดครับใกล้ฮอดตลาดแล้วครับ เดี๋ยวติดตามกันครับผมตลาดเช้าครับ ตอนนี้ก็ใกล้แปดโมงแล้วครับมาสวยครับวันนี้ ครับเฮาก็มาถึงตลาดสารคามแล้วนะครับ ครับแรกเฮาก็ย่างเข้าไปโรงจำนำนะครับเนี่ย โรงจำนำครับยังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ร้านหมู หมูโลละร้อยครับ ข้าวนะครับ กล้วยครับ ตลาดเช้าครับมื้อนี้มาสวยครับ หมากพริกหมากพริก จิ้หรีดไข่ก็มีพี่น้อง หมูครับหมู ปูปลา
อันอันนี้มาเอาปลาค่ะ
โอ้ปลาน้อย ปลานิลน้อยวะครับเนี่ย
ปลาหมอค่ะ
โอ้โหปลาปลาเข็งตีนั่น
จ้าปลาเข็ง
น้อยๆ ขายจั่งใดครับ
ถาดละห้าสิบบาทห้าสิบบาทค่ะเนี่ย
โอ้
เอาเอาเอาเงี้ยงเอาอย่างมันออกเบิดเลยดิ
โอ้
แตงออกเบิดแล้วมีแต่หมองกินเนี่ย
อ้าว
ก้างมันไม่มีเลย
ถาดละห้าสิบแล้ววะติ
จ้า เอาปลาขาวช่วยกันหรอกเอาปลาเข็ง
ให้เลาะกันนะ
ขาดกันแล้ว เนี่ย
อ้าวคือเฮ็ดดีแต่ปลาเข็งปลาเข็งเลาะ
มันนะเนี่ยมันมันมากเกี่ยวข้าว
เอ
เอาไปตากถนอมอาหารไว้กินดีกว่าไว้ทอด
อ อ๋อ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 แซ่บแซ่บพี่น้องปลาเข็ง
ใช่จะปลาเข็ง
ไปเดี๋ยวเลาะเอาเลาะก่อน
ปลาเข็งนี่เอาถาด
โอ้มาดีแต่ปลาเข็ง คั่วให้พร้อมนะครับปลาเข็งคั่วให้พร้อม นี่ปลาลดบ่ ขายจั่งใดแม่ปลาลด ถุงละร้อยโอ้เออเออเออ ปลาลดโลละร้อย ปลายอน ปลาดุกครับประเภทปลาครับนี่ เรื่อยๆเลยครับ ประเภทปลาประเภทปลา โอ้ติดใจแต่ปลาหมอล่ะสิเอาอยู่ดอกปลาหมอ กบ ปลาดุกเท่าใดแม่นี่ หกห้าเออ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ดอก ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สารคามครับ กุ้งก็มีครับกุ้ง สองแปดสองเจ็ดสองหก ตามขนาดนะครับ ตามขนาดมื้อนี้เราได้รับคำสั่งว่าสิมาซื้อ ซี้นงัวไปจุ สิมีบ่ ลองเบิ่งพี่น้อง อุณหภูมินะครับ ศิลปินก็มีนะครับมื้อนี้ มาร้องเพลงครับ ตลาดคือสถานที่หาอยู่หากินนะครับ หาเงินหาทองได้ทุกอย่างครับ ซีนงัวเฮาสิไปเอาเจ้าใดน้อซีนงัว อืม ซีนงัวโอ้ไข่ก็มี พ้อของดีครับมื้อนี้พ้อของดี โอ้นี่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 
อันนี้ยังนี่
เด้อไข่ไข่หำ แทงได้ใหญ่นี่ ไข่หำงัวครับ มีอยู่ติ เออเออเอาว่างั้นนะ ไข่หำครับวันนี้เอาพ้อของแท้ครับ ซีนงัวซีนงัว ครับ โอ้ได้การครับวันนี้เอาว่าพ้อของแท้ครับวันนี้ ทางใดละเอียด แค่บาทละครับ ร้อยห้าสิบโอเคครับ เอา ผู้หนึ่งคือร้อยห้าผู้หนึ่งคือร้อยหก โอเค โอ้ได้ไข่หำวัวนะครับมื้อนี้ ไป เลาะอีกครับพี่น้อง โอ้เออเออทางทางน้อยทางไหน ไปต่อครับโอ้ได้การครับมื้อนี้ ก็ไข่หำครับย่างแซ่บแท้ละพี่น้องมื้อนี้ไข่หำ <coughs> บักยุกยาวนะครับมื้อนี้ ไปเรื่อยๆครับ ได้หยังน้อนี่ปลาดุก ปลาดุกกับซีน นี่มันจะมีเจ้านี่เนื้อจูแจ่วสิคัก งัวน้อยนะครับ เก็บเครื่องโลก็พอมั้ง เนื้องัว เสือยังบ่เจ๊ โอ้นี่ติเสือ โลเท่าใดครับ
ก็สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบ เอาจาก โลหนึ่ง
แข่ แข่ แข่กะปิ
โอ้เสืองามพี่น้องมาเนี่ย งามอยู่งามอยู่ สองร้อยแปดสิบ ครับ เอามันมันๆนะนั่นนะครับ โอ้ยังงามพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สารคามนะครับเด้อนี่ มาเด้อพี่น้องกลางตลาดเลยนะครับ <laughs> อืม มาสารคามยางออกมาในกลางตลาดเลยนะครับเด้อ เห็นแท้ๆแล้วครับเชียงนี่ นี่ร้านคนไทยนะครับ ของอิสลามอีกอีกอันหนึ่งนะครับในของคนคนไทยนะครับ สองร้อยแปด ครับ เอาเยอะครับเอาเพียเอาบีเอาเลือดนี่แหละครับ นะครับ งามครับพี่น้อง ลิ้นก็มี ลิ้นนี่ขายยังไงครับ อะไรไปโอ้คือกันกับเนื้อโอ้ได้การได้การครับได้การ ครับ สุดยอดครับแซ่บๆเลยมื้อนี้ ดูแจ่วครับ
สองโลสมค่ะ จะแหงหารถ
ครับผม โอเคครับ
เขียว
ต่อครับมัน นี่หน่อไม้ ผักสมผักกับเยอะแยะครับ ยางแซ่บครับพี่น้องยางแซ่บ โอ้กฐินผ้าป่าก็มีนะครับเด้อ นะครับเด้อ ได้เลือดได้เพียโอเคแล้ว อันนี้ก็จะไปซื้อไข่ นะครับ เดี๋ยวเราพักนี่กัน ครับผม แปดโมงพอดีแล้วครับ การยืนตรงเคารพธงชาติกันนะครับ วิถีสารคามเฮามีระเบียบเรียบร้อยแล้วครับเด้อ ยืนตรงเคารพธงชาติกันเรียบร้อยดีครับ ร้อยดีแล้วครับเด้อ โอเคครับ อืม เอาท่าครับมื้ออื่นจะเป็นเรื่องกันเบิดนะครับเด้อ ไปต่อครับ วิถีสารคามครับแซ่บๆครับวันนี้ เสือห้องไห้ห้องงามครับ นี่โอ้ปลาไหลครับวันนี้ ปลาไหลปล่อยนะครับเด้อยี่สิบบาทนี่เป็นโตละนี่เลย โตละยี่สิบ อืมคอหน่อยก็มีครับพี่น้อง คอหน่อยปลาไหลหน่อย ปลาไหลน้อยก็มี อืมของฝาก <laughs> เสียเปิ้นมามากป่ะแม่มัน
เปิ้นไปตากว่าท่านให้กลับ
หมูปลา ร้านหมูครับมื้อร้านหมูครับร้านเสียเปิ้นนะครับ ไปตากท่านมาครับ ไข่ไข่ไข่ ไข่จักสิบหน่วยนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้มา จ้า
เบอร์ใดเนาะเนาะ เก้าสิบห้า เอานี่ก็ได้นี่ครับ สิบหน่วยเท่าใดมื้อนี่ โอเคโอเคสิบหน่วย นะครับทั้งหลังตลาดเด้อครับร้านไข่ แม่ค้ากับผู้งามนะครับ สามสิบสอง ครับ บรรยากาศครับใกล้ไหวแล้วครับตลาดแปดโมงแล้ว ตื่นสวยครับพี่น้อง ครับ ไปต่อครับทั้งนี้ทั้งหลังนะครับเด้อ หลังตลาดครับพี่น้องหลังตลาด โอ้ปลาคอ ปลาลิดปลาโพโอ้เพียบครับ
เธอไม่มาเขาบ่มาสิ
เพียบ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  น่าใกล้สิ หมดแล้วครับ โอ้หลายเลยครับเด้อ เสื้อกันหนาวก็มีครับ โอ้งามครับงามงาม
เด็กร้อยสามสิบสองโตจ้า
โอเค
ก่อนนะคะ
<laughs> ซื้อไปสองตัวแล้วทีหนึ่ง
อ่า
สอง โอเคครับ
สองขีดขีดละหกบาท
นี่ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาไหลก็มีครับโอ้ปลาไหลหลายเว้ยสารคามน้ำท่วมนะครับพี่น้องช่วงนี้ปลามันเลยหลายนะครับนี่โอ้ปลาย้อนปลาย้อนหลายปลาย้อนหลายปลาย้อนซี่ครับปลาย้อนซี่น้ำท่วมอืมพญาครับพี่น้องพญาไปบัดนี้เราสิไปซื้อเอาปลาดุกนะครับเด้อไปซื้อปลาดุกใส่กรอกโอ้คักคักคักพี่น้องคักบักม่วงม่วงเบิดแล้วครับบักม่วงอ้าวท่านสวยนี่ครับแบรนด์ครับแบรนด์
ขวดร้อยเดียวค่ะห้าขวดร้อยเดียวจ้า
แบรนด์เจนยู ห้าขวดร้อยเดียว
สำหรับคนนอนน้อยนอนดึกสมองเบลอร์นะคะ ตื่นเช้านอนดึกค่ะ
น้องเบอร์
ขวดละยี่สิบบาทห้าขวดร้อยเดียวค่ะ
ห้าขวดร้อยครับพี่น้องเล่หลังครับ <coughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเออนี่เฮาย้อนกลับเลยนะครับเด้อบางหันเฮายางมาทะลุออกทางหลังตลาดครับบัดนี้เฮาสิย่างกลับไปเส้นทางหลังโรงจำนำต่อนะครับเพื่อจะไปซื้อปลาดุกจะได้ปลาดุกครับนี่ได้ซีนงัวซีนเสือไข่หำงัวไข่ไก่เหลือปลาดุกครับบัดนี้เหลือปลาดุกเด้อพี่น้องนี่อาหารทะเลโอ้สุดยอดครับราคาเท่ากันนะครับนี่ราคาเท่ากันกับอยู่ทะเลเลยนะครับเด้ความสดมันก็สิได้กันคือเก่าแล้วครับว่าแต่ผมมักครับเฮ็ดสุกมันสุดยอดอยู่แล้วเฮ็ดดิบเป็นจังอย่างโคมารีอืมโอ้อีปูก็มีครับมีหอยมีหอยอีปูปูเจ็ดสิบปูเจ็ดสิบผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี่แซ่บปลาปลาคอปลาคอคูครับปลาคอโลเท่าใดใหญ่ปลาอ๋ออืมร้อยสามสิบบ่ติโอ้ยถือตัวละร้อยสามสิบอีปูครับโอ้อีปูปลาไหลโลละตัวละยี่สิบไปกบปลากบมันกบใหญ่ครับครับพี่น้องข้าวเมาก็มีนะครับนะไปอันนี้ก็สิสุดทางแล้วครับเฮาก็สิไปเอาปลาดุกเจ้าแรกที่ถามแล้วก็เฮาก็สิเมื่อนะครับครับเฮาก็สิขอขอบคุณหลายๆนะครับผู้ใดที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์นะครับขออนุญาตปิดคลิปด้วยครับเพราะว่าฮอดปลาดุกแล้วครับสวัสดีครับ